อะไรต่อ
เพื่อนเพื่อน
อะไรต่อครับเพื่อนเพื่อน
ยิ้มกันไปยิ้มกันมา
อ่ายิ้มกันไปยิ้มกันมา
กุ้งกิ่งดีใจ
อ่า ดีใจ
กุ้งกิ่ง
อ่า
เห็น
เห็นอะไรลูก
เพนกวิน
อ๋อเป็นเพนกวิน
เล่นน้ำ
อ่า
สบายใจ
อ่า ไงต่อครับ
กุ้งกิ่งชี้
อ่าคุณเก่งชี้
ดูปลอกคอนั่นสิ
ดูปลอกคอไหนปลอกคอเลยครับ
ปลอกคอสิงโตครับ
อ๋อปลอกคอสิงโต
เพื่อนยิ้ม
เอาเพื่อนยิ้มอีกแล้ว มีอะไรนี่หน้านี้มีอะไรครับ
ฮิปโป
มีฮิปโปฮิปโปทำอะไรครับ
ฮิปโปแช่น้ำ
อือหือ แล้วกุ่งกิ่งพูดอะไรกับเพื่อนบ้างอะ
กุ้งกิ่ง ว่า
อือหือ
ฮิปโป แช่น้ำนานเกินไป
อืมมีอยู่สี่ประโยค อ่านนานจังนะ อ่านเหมือนแปดประโยคเลยเก่งเก่ง
ทุกคนครับแต่ไอ้นี้ไม่ต้องหานะครับเพราะว่าไม่มี
อะไร
ไม่มีเนื้อครับ
อ่าไม่มีเนื้ออะไรต่อครับ
ช้างเต้นระบำเป็นเป็น
เสียงอะไรเปล้นเปล้น
ช้างครับ
อ๋อเสียงช้างครับ
มีช้างอยู่ตัวหนึ่ง
อ่า
เต้นระบำ
อ่าเต้นระบำ
โยกย้ายโยกแย่
อ่าโยกย้ายโยกย้ายยังไงต่อครับ
กุ้งกิ่ง
อือฮึ
ไปเห็นหมี
เห็นหมี
ทุกคนเบาๆเดี๋ยวหมีตกใจ
อ๋อ
ตอนเที่ยง แม่ทำกับข้าวให้กุ้งกิ่ง
อ่า
กุ้งกิ่งกินและเอาไปทิ้งขยะ
อือฮึ อ๋อ
ลาก่อนนะเพื่อนสัตว์ วันหน้ามาใหม่
อะไรประโยคยาวๆ
จบแล้วค่ะ
จบแค่ สองท่อนเอง
พี่แค่สอง
อ่า พูดอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
พูด อ่าพูดดังๆครับคุณผู้ชมไม่ได้ยินครับคุณลูกกดอะไรนะ กดอะไรนะเร็ว กดอะไรเร็ว
กดไลค์กด กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe
กดสับตะไคร้เหรอครับ
กด subscribe
กดสับตะไคร้
กด subscribe
<laughs> เออสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
กดไลค์สวัสดีครับสวัสดีครับ